สวัสดีพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในห้องนี้ ในหัวข้อที่มามิจะแบ่งปันในวันนี้คือแนวคิดของความมั่งคั่ง พี่น้องรู้ไหมคะว่า คนจะมั่งคั่งอ่ะต้องคิดว่าตัวเองมั่งคั่งก่อน ถ้าเราไม่มีแนวคิดของความมั่งคั่ง หรือเราคิดขัดสนยากจนอ่ะเราไม่สามารถจะครอบครองความมั่งคั่งได้นะ อันนี้เป็นความจริงเป็นกฎ ของอาณาจักรสวรรค์ เนี่ย มันไม่อยากเริ่มต้นในพระธรรมโยบบทที่ 22 24 ถึง 25 เนี่ย มันไม่จะ อ่าน ในเวอร์ชั่นคิงเจมส์เนี่ยค่ะ ท่านจะรวบรวมทองคำไว้เหมือนผงคลี และทองคำเมืองโอฟีไว้เหมือนหินในลำธาร และองค์มหิทธิฤทธิ์จะเป็นผู้ป้องกันท่านและท่านจะมีเงินอย่างมากมายเอเมน ให้เราตื่นเต้นหน่อยนะคะวันนี้เราพูดถึงอะไรคะ ความมั่งคั่ง พี่น้องน่าจะไม่ค่อยอยากมั่งคั่งใช่ไหมคะดูนั่งเงียบกันเลย ถ้าอยากก็แสดงว่าไม่ค่อยเชื่อ ถ้าเชื่อต้องตื่นเต้นกว่านี้ค่ะ <laughs> นะ วันนี้พ่อคำพระวจนะจะเยอะหน่อยนะคะแต่อยากให้พี่น้องเนี่ยเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้รับรู้ว่า มามีนี่พูดตามพระวจนะของพระเจ้านะคะว่าเราเป็นผู้มั่งคั่งนะ แต่ เราจะไม่สามารถมั่งคั่งได้ถ้าเรามีความคิดของความขาดแคลน ถ้าเรานั่งพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ดี ชีวิตฉันมันไม่ดี เกิดมาก็เกิดในครอบครัวยากจน ต้นทุนก็ไม่ดีมันก็ไม่ดี เราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้แต่อย่าลืมว่าตอนนี้เราเป็นบุตรสุดที่รักของพระเจ้าแล้ว และถ้าพี่น้องที่ชมไลฟ์นี้ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูก็ต้อนรับเพื่อเป็นบุตรสุดที่รักของพระเจ้าแล้วท่านจะมั่งคั่งเอเมน ตามพระสัญญาของพระเจ้า พระเยซูยอมยากจนเพื่อให้เรามั่งมีพระองค์แลกเปลี่ยนด้วยชีวิตของพระองค์นะ ให้เราตระหนักรู้ ตรงนี้นะคะแล้วเราจะครอบครองชีวิตที่เหนือธรรมชาติครอบครองความมั่งคั่ง นะ อย่าพูดสิ่งต่างๆที่ขัดสน นะ อย่าพูดว่า ฉันไม่มี อย่าพูดถ้อยคำเหล่านี้ ฉันไม่พอ ไม่มีโอกาสไม่หมดเลย คำเหล่านี้บล็อกท่านไว้ อย่าลืมมามีสอนเรื่องของถ้อยคำเป็นฤทธิ์เดช เราเชื่อในถ้อยคำเมื่อเราพูดคำว่าไม่สิ่งนั้นจะไม่เข้ามา เราต้องพูดใหม่ อย่าพูดว่าไม่มีไม่เหลือไม่พอ เดี๋ยวไม่พอ <laughs> ต้องเก็บเอาไว้เดี๋ยวไม่พออะไรเหล่านี้นะคะ เพราะว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำแห่งความขาดแคลน เป็นถ้อยคำแห่งความขาดแคลน พี่น้องลองไปอยู่บ้าน พี่น้องจินตนาการไปอยู่บ้านเศรษฐีพันล้านแต่เขาพูดแบบนี้พี่น้องรู้สึกยังไงคะอึดอัดไหมคะ แม้ว่าจริงๆเขามีแต่ถ้าเขาพูดถ้อยคำแบบนี้ ใช้น้ำประหยัดประหยัดนะ เขาอาจจะเชิญท่านไปพักที่บ้าน ของเขา และท่านก็รู้ว่าเขารวยมากแต่เขาจะเป็นไงคะ พูด ความขาดแคลนพี่น้องมีความสุขไหม ไม่มี ความขาดแคลนเริ่มต้นจากวิญญาณ ความขัดสนก็เริ่มต้นจากวิญญาณถ้าเราเคยขัดสนและขาดแคลนเราเริ่มต้น มั่งคั่งในวิญญาณก่อนมีแนวคิดของความมั่งคั่งก่อนเอเมนไหมคะ เดี๋ยวมามิจะค่อยๆพาไปนะฮะ ให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่พระคำได้พูดกับเราว่าอย่างไร นะวันนี้มามิจะมีหลาย วันนี้มี1 2 3ด้วยนะคะ แต่มีมากกว่านี้นะคะแต่ว่ายกมาเพื่อพี่น้องจะเห็นภาพชัดนะ แนวคิดของความมั่งคั่งมีอะไรบ้างหนึ่งเราต้องมีแนวคิดว่าเราให้โลกนี้ไม่ใช่เรารับจากโลกนี้ ว้าวไหม ใช่ เราต้องมีแนวคิดอย่างนี้ แล้วเมื่อมีแนวคิด ในการที่ให้ออกไปจริงไหมคะเวลาที่เมื่อมีแบ่งปัน เมื่อมีจะแบ่งปันเนี่ยพี่น้องว่าเราจะไปภารกิจที่เราจะไปให้อะไรเขา เมื่อมีจะพาพี่น้องอธิษฐานว่า เขาขัดสิ่งใดและเรามีอะไรที่เราสามารถสนับสนุนเขาได้ เรามีแนวคิดของการมอบให้โลกนี้ มอบให้ผู้อื่น ถ้าพี่น้องมีความเชื่ออย่างนั้นพี่น้องจะไม่เคยขาดเลยเพราะอะไรคะเชื่อว่าจะให้ได้ก็จะให้ได้ตลอด เคยขาดไหมคะไม่เลย เมื่อเรามีความคิดว่าเราไม่ได้เป็นผู้รับจากโลกนี้หรือจากใคร เราจะเป็นคนมั่งคั่งเอเมนไหมคะ เหมือนภารกิจของเราไปหลายที่ใช่ไหมคะด้วยดูจากเงินในบัญชีนี่ไม่น่าจะไปได้แต่ความเชื่อของเราทำให้เราทำได้เอเมนไหมคะ นี่คือแนวคิดของความมั่งคั่งนะ เพราะเราไม่ใช่ของโลกนี้เพราะเราไม่ใช่ของโลกนี้ เราต้องมีแนวคิดว่าเราให้โลกนี้ไม่ใช่รับจากโลกนี้ ไม่ว่าสถานการณ์ การ ความมั่งคั่งของพี่น้องไม่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมือง ไม่เกี่ยวกับการงานที่พี่น้องทำไม่เกี่ยวกับว่าเจ้านายเป็นอย่างไรไม่เกี่ยวกับว่าโอกาสไม่มีโอกาสแต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเราบอกว่าเรามั่งคั่ง เอเมนไหมคะ นี่คือเราต้องคิดและตระหนักถึงว่าเรามีที่จะให้กับโลกนี้ให้กับผู้อื่นเอเมนไหมคะ เวลาที่คนที่คิดที่จะให้เนี่ยเขามีให้ตลอด ถ้าเขามี10 บาทเขาก็จะให้5 บาท แต่ถ้าคนที่มีวิญญาณของการขาดแคลนถ้าเขามี1 ล้านเขาจะบอกว่าไม่มีมีแค่1 ล้าน ให้ไม่ได้ มีเงิน1 ล้านมันน้อยมากเลย แต่คนที่มั่งคั่ง10 บาทก็แบ่งได้พอเข้าใจไหมคะ งั้นเราจะต้องมีแนวคิดของความมั่งคั่ง ถ้าเรามี 1,000 เราก็ให้ได้800เราก็ให้ได้900เราก็ให้ได้ ก็มันอยู่ที่แนวคิดของเราที่พร้อมที่จะให้นะ เราจะต้องคิดว่า ไม่ใช่โลกนี้เป็นผู้ให้เรา แต่เราเป็นผู้ให้โลกนี้ และ ภารกิจของเราไปเพื่อให้ อะไรอยู่ในมือของเรา เป็นเหมือนโมเสส โมเสสบอกข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่เก่ง ที่พุ่มไม้ไฟ แล้วพระเจ้าก็บอกอะไรอยู่ในมือของเจ้า วันนี้พระเจ้าให้อะไรที่อยู่ในชีวิตของพี่น้อง สติปัญญา เงินทองการเจิม การครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ความสามารถพิเศษบางอย่าง ของประทานในการนมัสการของประทาน ในการเผยพระวจนะ ของประทานในการเป็นผู้แจกจ่าย ผู้อารักขา นักอธิษฐานสำคัญหมดเลย ไม่มีใครให้ไม่ได้จริงไหมคะเรามอบให้ เรามอบให้โลกนี้เรามอบให้ประเทศเราได้ด้วยกันง่ายๆอธิษฐานอวยพรประเทศไทย เอเมนไหมคะ อวยพรบ้านเมืองเห็นไหมไม่มีหรอกที่เราจะให้ไม่ได้ นะเราจะต้องมีแนวคิดของความมั่งคั่งอยู่ในชีวิตของเรา นะ เรียนรู้ของการหว่านและการเก็บเกี่ยว การให้และการรับ ฝึกฝนและมองดูพระพรของพระเจ้าที่ทวีคูณขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องฝึกฝน นะเราต้องฝึกฝน นะ และเราต้องประกาศว่าอะไรคะ พระเจ้ารวบรวมทองคำไว้เหมือนผงคลีดินแล้วเอเมน พระเจ้ารวบรวม มาให้เราแล้วเอเมน เนี่ย พระวจนะข้อนี้ไม่ได้เป็นของโยบนะ <laughs> เป็นของเราด้วยนะ ท่านจะมีเงินมากมาย ทองคำเมืองโอฟีไว้เหมือนหินในลำธารหินในลำธารมากหรือน้อยคะ มาก ผงคลีโอ้โห ผงคลีหรือฝุ่น เวลาที่ฝุ่นเราเช็ดไป ฝุ่นก็มาจับอีก โอ้โหพี่น้อง ผงคลี ฝุ่น รวยมากเลย เรารวยอย่างนั้น และท่านจะมีเงินอย่างฝุ่น <laughs> คิดอย่างนี้ดีไหมคะ เหมือนมีฝุ่นมาเกาะ กวาดบ้านนึกถึงภาพกวาดบ้านฝุ่นหนาไหมคะ วิเงินเราเยอะอย่างนั้นเรารวย พระคัมภีร์บอก <laughs> นะพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นไหมคะ ใช่ นะ แล้วข้อ26บอกว่า เมื่อกี้อ่านข้อ24 25ใช่ไหมโยบบทที่22ข้อ26แล้วท่านจะปีติยินดีในองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เพราะอะไรคะเพราะพระเจ้าให้ความมั่งคั่งเราก็ปิติยินดี ดังนั้นที่เราไม่ได้ปิติยินดีเพราะเราไม่ได้ครอบครองพระพรของพระเจ้า เราเลยหน้าแห้งเราเลยปิติยินดีไม่ออก จริงไหมอันนี้คือความจริงใช่ไหมก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าตอนนี้มันหนักเหลือเกินชีวิตมันทุกข์เหลือเกินเงินก็ไม่มีติดหนี้ ร้อยดอกร้อยละ20 30เนี่ย เรายิ้มไม่ออก งั้นเราต้องมีแนวคิดที่ถูกต้องนะคะแล้วท่านจะปิติยินดีในองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แล้วเงยหน้าของท่านมาหาพระเจ้า เราก็อยากอยู่ใกล้พระเจ้าปัญหาก็คือว่าเราไม่ได้เข้าใจและไม่ได้รู้ความจริงว่าพระเจ้าเนี่ยให้มรดกเรามากมายเราก็เลยหันหน้าหนีพระเจ้าไปหามารเพราะว่าอะไรไปหาวิธีการที่แบบได้แบบไม่ได้ของพระเจ้าค่ะ เราจะต้องมีแนวคิดที่ถูกต้องนะคะเราต้องเป็นผู้มอบให้สองนะคะ แล้วก็พระธรรมยอห์นบทที่17ข้อ16บอกว่าเขาไม่ใช่ของโลกนี้เหมือนดังที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกนี้ เราไม่ใช่ของโลกนี้ เราเป็นเหมือนพระบิดาของเรา เหมือนพระเยซูที่ไม่ใช่ของโลกนี้เราจึงเป็นผู้มอบให้โลกนี้สนับสนุนในหัวข้อที่หนึ่ง เราไม่ใช่ของโลกนี้ เราต้องมีแนวคิดว่าเราให้โลกนี้ไม่ใช่รับจากโลกนี้เพราะเรามีมากกว่าเอเมนไหมคะ มีมากกว่าเริ่มคิดพี่น้องเริ่มคิด แล้วจะกำเนิดเหมือนกับ เอลียาที่บอกให้คนใช้ไปดูว่า ฝนตกหรือยัง ไปดูตอนแรกไม่มีเมฆตอนแรกก็มีเมฆเล็กๆแล้วก็มีเมฆดำแล้วก็มีฝนจริงไหมคะ ความเชื่อเป็นอย่างนั้นดังนั้นเราจะต้องเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าสองพัฒนาตัวเองในถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อครอบครองมากกว่าเดิม แนวคิดของความมั่งคั่ง ตรงนี้สำคัญนะถ้าเราไม่ศึกษาค้นคว้าพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้ตาใจเราเปิดออกมองเห็นความจริงของพระวจนะของพระองค์ เราจะไม่ถูกเปิดของการมองเห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระวจนะของพระองค์ ในสดุดีบทที่119ข้อ18นะคะไม่อัดฉบับมันไม่เอาหลายๆเวอร์ชันมา เปรียบเทียบกันดีหมดเลย คิงเจมส์บอกว่าขอเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ TNCV บอกว่าขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลาย มีคำว่าทั้งหลายไหม ในบัญญัติของพระองค์ เห็นไหมคะ เราจะต้องอธิษฐานขอให้พระเจ้าเบิกตาให้เราเห็นเนี่ย ในฉบับอธิบายเข้าใจง่ายบอกว่าโปรดเปิดตาของข้าพเจ้าให้สังเกตเห็นสิ่งที่น่าทึ่งทั้งหลาย ในคำสอนของพระองค์เถิด สิ่งที่น่าทึ่งทั้งหลาย เนี่ยเราต้อง ค้นคว้า ขอการเปิดเผยสำแดง เนี่ย ฉบับ1971บอกว่าขอเบิกตาข้าพระองค์เพื่อพระองค์จะเห็น สิ่งมหัศจรรย์จากพระธรรมของพระองค์ เนี่ย เราจะต้องค้นคว้าจะต้อง แช่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ดึงพระวจนะของพระเจ้าออกมา ใคร่ครวญตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืนเหมือนคนยิว ตรึกตรอง ทั้งกลางวันกลางคืนสอนลูกหลานให้ท่องพระวจนะ เบิกตาเราให้เราขอ ให้เราแช่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นเหมือนขุมทรัพย์ นำเราไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะมันมีสอนจากพระวจนะ มันมีนำพระวจนะมาให้พี่น้อง เพื่อให้พี่น้อง มันมีก็ถามพระองค์ว่าพระองค์ ลูกรู้ว่าพระเจ้าให้ลูกมั่งคั่งแล้วลูกจะไปบอกลูกๆของพระเจ้ายังไงวิธีการคือยังไงต้องคิดยังไง ต้องอธิษฐานยังไง ต้องมีแนวคิดยังไง มีแนวคิดอย่างที่กำลังจะพาพี่น้องไปนี่แหละค่ะ <laughs> นะแล้วในสดุดีบทที่บางมีเน้นในสดุดี119ในข้อนี้นะคะ33 34ทำไมต้องสดุดี119อยากให้พี่น้องใคร่ครวญสดุดี119ทั้งบท อ่านบ่อยๆ ในข้อ 33 ถึง 34 บอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงสอนข้าพระองค์ให้ปฏิบัติตามกฎหมายของพระองค์และข้าพระองค์จะรักษาไว้จนถึงที่สุด เอเมนโปรดประทานความเข้าใจและข้าพระองค์จะรักษาบทบัญญัติของพระองค์และปฏิบัติตามด้วยสุดใจ จริงๆแล้วเรารู้ธรรมชาติเราอะไม่ค่อยจะรักษา เรารู้ธรรมชาติของเรานะไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยรักแต่ในสดุดี119ให้ข้ารักพระคำของพระเจ้าให้รักพระโอวาทของพระเจ้าเราจึงต้องอธิษฐานและเป่าประกาศให้เรารักพระวจนะและขอพระองค์ไปคะ ให้เรารักษาจนถึงที่สุดเลยนะคะ มันไม่อ่านฉบับที่ TSCV นะคะ แล้วข้อที่66ขอสอน ข้าพระองค์ให้มีความรู้ และมีดุลพินิจที่ดี ตรงนี้สำคัญ บางทีเราขาดดุลพินิจที่ดี ขอทรงสอนข้าพระองค์ให้มีความรู้และมีดุลพินิจที่ดีเพราะข้าพระองค์เชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์ถ้าเราเชื่ออย่างดีแล้วเราไม่มีดุลพินิจที่ดีเป็นยังไงคะ ผิดวาระผิดโอกาส ผิดที่ผิดทางไม่รู้กาลเวลาของพระเจ้า ก็ไม่มีประโยชน์ จริงไหมคะ สดุดี119ข้อ72บทบัญญัติจากพระโอษฐ์ของพระองค์ล้ำค่าสำหรับข้าพระองค์ยิ่งกว่าเงินและทองนับ หมื่นพันเอเมน เมื่อเราเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าเราจะรู้ว่าพระวจนะของพระเจ้านำเราไปครอบครองเงินและทองเอเมนไหมคะ เราจะต้องเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เข้ามาให้ถูกทางนะพี่น้อง โดยการที่เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าจุ่มแช่อยู่ในถ้อยคำของพระองค์ และในข้อที่91 99บอกว่า ข้าพระองค์รักบทบัญญัติของพระองค์ยิ่งนักข้าพระองค์ใคร่ครวญบทบัญญัตินั้นตลอดวัน ตลอดวันเราทำหรือยัง พระบัญชาของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เฉลียวฉลาดกว่าศัตรูเพราะพระบัญชาอยู่กับข้าพระองค์เสมอข้าพระองค์มีความเข้าใจยิ่งกว่าครูของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ใคร่ครวญกฎเกณฑ์ของพระองค์พี่น้องจะชาญฉลาดมากกว่าคนที่มีปัญญาในโลกนี้มากกว่าคนที่เขาบอกว่าฉลาดเป็นนักพูดเก่งกาจขนาดไหนแต่ถ้าพี่น้อง ได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องจะฉลาดกว่าพวกเขาเอเมนไหมคะ แล้วนักพูดสร้างแรงบันดาลใจพวกไร้โค้ชต่างๆเนี่ย หลายคนเอาถ้อยคำของพระเจ้าไป หากินเนี่ย ความหมายใกล้เคียงกันพอเราไปดูจริงๆพอไปลึกๆเป็นคนยิวอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เนี่ยข้อ3การตระหนักในการเดินในสิทธิอำนาจในการครอบครองอาณาจักรของพระเจ้าถ้าเราไม่ตระหนักเนี่ย พี่น้องไม่ได้เล็กน้อยมันมีสอนพี่น้องไม่ได้เล็กน้อยพี่น้องมีสิทธิอำนาจ พี่น้องจะต้องตระหนักนะแต่ละข้อที่เหมือนมีให้สำคัญจริงไหมคะถ้าเราจะเดินในความมั่งคั่ง การตระหนักและคิดถึงว่าท่านเป็นใครในพระเยซูคริสต์ถ้าท่านคิดว่าท่านเล็กน้อยท่านจะไม่ได้ครอบครองนะ ในมัทธิวบทที่18ข้อ11เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านจะกล่าวห้ามในโลกก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์และสิ่งซึ่งท่านจะกล่าวอนุญาตในโลกก็จะได้รับการอนุญาตในสวรรค์ การรับรู้ถึงสิทธิอำนาจว่าท่าน มีสิทธิอำนาจด้วยถ้อยคำ ของตัวท่านเนี่ย และในโคโลสีบทที่1ข้อ26คือข้อล้ำลึกซึ่งซ่อนเร้นอยู่หลายยุคและหลายชั่วอายุนั้นแต่บัดนี้ได้ทรงโปรดให้เป็นที่ประจักษ์แก่วิสุทธิชนของพระองค์ พระเจ้าต้องการมอบให้เราไหมคะมอบให้ แต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้แสวงหา พระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวจึงบอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ทั้งปวงให้พระเยซูบอกให้แสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าเมื่อเราอ่านพระคำเรากำลังแสวงหา อาณาจักรของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะเมื่อเราพูดในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็น เรามี ความมั่งคั่งก็จะเข้ามาสิทธิอำนาจและฤทธิ์เดชก็จะเข้ามา เราจะเห็นว่า บางคณะก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของสิทธิอำนาจหรือฤทธิ์เดชก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาก็จะเน้นอีกแบบหนึ่งเขาก็จะได้รับอีกแบบหนึ่ง สังเกตไหมคะ บางคริสตจักร มีการเน้นในเรื่องของฤทธิ์เดชเช่นบางคริสตจักรขับผี เขาก็จะขับผีกันไปทั้งหมดเลย <laughs> เขาก็จะไหมคะบางคริสตจักรก็เน้นในการนมัสการก็จะเป็นการนมัสการแต่เราเป็นไง ทุกอย่างเอเมนไหมคะเราไม่ขาดสิ่งใดเลยเอเมนไหมคะ ดีทั้งหมดรับทั้งหมดที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบให้กับเราเอเมนไหมคะนะ เรามีทั้งพระวจนะ เราเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชและสิทธิอำนาจนะคะเรารับไม่รับน้อยกว่าสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา นะ แล้วก็ ข้อ 4 การรับรู้ถึงการเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูตรงนี้สำคัญ การรับรู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวถ้าพี่น้องไม่มั่นใจว่าพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวกับ พระเยซู ในพระธรรมเอเฟซัสได้พูดไว้ว่า เรา บทที่2เราจิตวิญญาณของเรานั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาในพระเยซู จิตวิญญาณของเรา นั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาในพระเยซู เราต้องรู้ว่าเราเป็นเนื้อเดียวเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซู เมื่อเราเป็นเนื้อเดียวกับพระเยซู เราจะไม่มีเหมือนที่พระเยซูมีเหลือ ค่อยๆตามนี่คือแนวคิดของความมั่งคั่งเมื่อเรามีความเชื่อว่าเรามีเราจึงเชื่อว่าเราจะได้รับเอเมนไหมคะเราจะได้รับในสิ่งที่พระองค์สัญญา เราจึงกล้าเราจึงไม่มีความหวาดกลัว ทำไมคริสเตียนยังมีความหวาดกลัวเพราะเขาไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นใครในพระเยซูคริสต์ทั้งหมดรู้แค่ผิวๆเมื่อรู้ผิวๆก็ยังกลัวผีอยู่ แต่จริงๆผีมันกลัวท่าน พอผีมันรู้ว่าท่านไม่รู้มันก็เลยมาหลอกคริสเตียนที่ไม่รู้สิทธิอำนาจก็เลยวิ่งหนีผีกลัวผี <laughs> แต่ก็ชอบดูหนังผีอันนี้ก็แปลกเนาะ ดูแล้วก็กลัวผีนะ อันนี้โดนผีหลอกนะ <laughs> เรามีสิทธิอำนาจเราต้องรู้แล้วก็ต้องบอกให้ลูกๆของพระเจ้ารับรู้สิ่งนี้นะคะ ในยอห์นบทที่17ข้อ21นะคะการรับรู้ถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูพระเยซูได้พูดไว้ชัดเจนมากว่า เพื่อเขาทั้งหลายจะเป็นอันเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ ในพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และข้าและกับข้าพระองค์ด้วยเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เมื่ออ่านข้อนี้แล้วเห็นถึงพระทัยของพระเยซูว่าพระองค์ รักเรามากและบอกว่า ให้พวกเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูเหมือนที่พระเยซูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระบิดา เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่คือคำอธิษฐานก่อนที่พระเยซูจะไปทำพระราชกิจที่กางเขน พระเยซูอธิษฐาน ไม่ใช่เฉพาะสาวกแต่เพื่อคนที่ข้างหน้าก็คือพระองค์บอกเพื่อคนที่เขาจะเชื่อด้วยไม่ใช่แค่สาวกในยุคนั้น ถ้าพี่น้องไปอ่านได้ในยอห์นบทที่ 17 ที่เป็นคำอธิษฐานของพระเยซู ที่สัมผัสถึงพระทัยของพระองค์ที่รักเราและอธิษฐานปกป้องล่วงหน้ามาถึงเราด้วยเอเมนไหมคะ พระองค์อธิษฐานปกป้องมาถึงเราเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะคะ ข้อ 5 สุดท้ายเชื่อในฤทธิเดชของโลหิตและพระนามของพระเยซูเอเมน รู้ไหมคะถ้าพี่น้องไม่ได้เชื่อในฤทธิ์การทรงไถ่ เหมือนถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดในช่วงที่เราเคลื่อนการนมัสการว่าเราจดจ่อแต่ความไม่สมบูรณ์ของตัวเราเองแล้วเราไม่กล้าเข้ามาเราไม่กล้าเชื่อว่าเราจะมีสิทธิอำนาจและฤทธิเดช เพราะเราไม่มั่นใจ ว่าฤทธิ์โลหิตขององค์พระเยซูคริสต์จะล้างบาปเราได้ พี่น้องต้องเชื่อในฤทธิ์การทรงไถ่ในฤทธิ์ของโลหิตของพระเยซูและการทรงไถ่ของพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้นในพระนามของพระองค์ ในพระนามของพระองค์ เรามีทุกอย่างในพระนามของพระเยซูพระเยซูจึงตรัสว่าผู้ใดไม่ขอก็ให้ขอเถิด ผู้ใดที่ขอในนามของเราพระบิดาจะมอบให้ นะพี่น้องนี่คือแนวคิดของความมั่งคั่งว่าพี่น้องจะต้อง มีอย่างน้อย5ข้อและมีอีกมากมายค่ะวันนี้มันมียกมา5ข้อเพื่ออะไรคะ เพื่อพี่น้องจะ ครอบครองความมั่งคั่งได้ นะคะ พี่น้องต้องเชื่อว่าบาปทุกอย่างที่พี่น้องได้ผิดพลาด แม้แต่วินาทีที่แล้วที่ผิดพลาดไป พระเยซูไถ่เราแล้วแม้มันจะเคยเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเป็นพันครั้งถ้าพี่น้องยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้พี่น้องมีโอกาสที่จะกลับใจพระเยซูก็ให้อภัยทุกครั้งที่พี่น้องกลับใจเอเมนไหมคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่กล้าเชื่อว่าเราจะได้รับพระพรคือคำกล่าวโทษและการรู้สึกผิดที่ฟ้องอยู่ข้างใน มันฟ้องมันกล่าวโทษจนพี่น้องไม่เชื่อมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนนั้นคนนี้แต่ฉันดูสิฉันยังทำบาปฉันไม่เกิดขึ้นกับฉัน พี่น้องกลับใจเริ่มต้นใหม่ ฤทธิ์โลหิตของพระเยซูล้างบาปเรา นะคะแล้วก็ พระนามของพระเยซู เมื่อเราขอในพระนามของพระองค์พี่น้อง พระบิดา จะเตรียม เราขับผีในนามพระเยซูในนามพระเยซูจงออกไป ในนามพระเยซู เราเรียกสิ่งที่ไม่มี ในนามพระเยซูการหายโรคเกิดขึ้นในนามพระเยซู เรียกคืนสิ่งที่หายไปกลับมาในนามพระเยซูเป็นสิทธิอำนาจและฤทธิเดชเอเมนไหมคะนามอื่นพระบิดาไม่รับรับเพียงนามขององค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น ในนามพระเยซูเท่านั้น ดังนั้นเราจะต้องรับรู้ว่าฤทธิ์โลหิตและในนามพระเยซูสำคัญมันมีจะจบแค่นี้ค่ะพระเจ้าอวยพร